หนุ่มคนนี้เป็นที่รักของคนทั้งวงการ ล่าสุดเอมมี่มรกตยังขอถ่ายรูป เป็นนักแสดงนักร้องชาวไทย อดีตนักแสดงสังกัดนาดาวมิวสิก ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ และเป็นที่รู้จักในบทบาททิวขาว จากละครเรื่อง My Ambulance จากซีรีส์เรื่อง แปลรักฉันด้วยใจเธอ สำหรับพีพีกฤษฏ์ และแน่นอนว่าสำหรับพีพีเป็นนักแสดงอีกหนึ่งคน ที่คนทั้งวงการบันเทิงทั้งรักและเอ็นดูมาก ด้วยความที่เป็นเด็กที่น่ารัก พูดเก่ง ทำให้โดนตกกันเป็นแถว ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มกรรชัย ชมพู่อารยา และล่าสุดก็ดูเหมือนว่าเอมมี่มรกตก็จะโดนตกอีกคนแล้วล่ะค่ะ เพราะในอินสตาแกรมส่วนตัว เธอก็ได้โพสต์ภาพคู่กับน้องพีพี พร้อมข้อความสั้นๆว่า นุ้งพีพี